สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม เบิ่งคอนวอยสาวครับพี่น้อง
เสร็จแล้วเสร็จ
ยายดู Good morning โอ้ เจ็บท้อง อาจารย์สุทินนะครับผม บรรยากาศตอนเช้า ๆ เต้ยลาแล้วเรากลับบ้านแพงครับมื้อนี้ กลับบ้านแพงแล้วก็ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเย็นเดินทางลงกทมนะครับ สวัสดีน้องก้อยชาลินีนะครับ
สวัสดีค่ะ ก้อยกลับแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
ป๊าด ก้อยคือปวดตีนพู้น
กลับบ้านเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ
โจ โอเค
โอเคเนาะ
คือบ่คือเก่า
จ้ะสู่คือเก่าแม่นบ่
บ่ คือบ่คือเก่า
ฮะ
คือบ่คือเก่า
ข้อยว่ามันเป็นทรงลงซิงเลง
เออ นั่นล่ะ
เออว่าซั่นเนาะเป็นทรงลงซิงเลงอะน่ะ
ผู้ลางคนแฮ่งไห้พู้นตั่ว <laughs>
บ่ได้ให้
เออ ซึ้งซื่อซื่อ
เออซึ้งซื่อๆ
อืม
มันซึ้งในน้ำซึ้งซึ้งน้ำใจห่าแดกดากปานนี้เนาะสร้างเป็นจักอยู่ไสบุนี่ไปไสล่ะ
ฮาแดกดาก อืม อาบน้ำนอนแล้วมั้ง <chuckles>
บ่ ข้อยไปอาบน้ำเจ้าอาบแล้วบ่น้ำ
ครับไฟกำลังอั่น เรียบร้อย
เจ้าคือว่าไว้ก่อนหมู่กะดอกกะเดี่ยแท้ถามแหน่จะลงตอนไหนลงหาด
บ่ขึ้นเลย
สร้างว่าเป็นเนาะขาน้อยๆโตใหญ่ๆ
อืม ครับบรรยากาศเต้ยลานะครับ เต้ยลาแล้ว อ๋อ น้องบี วันนี้เจอกันนะ
เจอกันที่ไหนคะ
บ้านแพงไง
เจอกันแน่นอนค่ะ เข้าซ้อมค่ะ
ซ้อมกี่โมง สิบแปด
สองสิบแปดนาฬิกาค่ะ
พอดี อ่า เขา check sound พอดีทาง
มึงจมอีหยังอีโลด
ฮะ
อีบอดี
ครอบครัวสามคนเขา
อีหยัง
อีโรดมันสิวางแผน อั่น
มันวางแล้วจะมาต้องถามเลยมันวางแล้ว
สังหารเธอ มันว่าจั่งใด
มันจมอยู่สมัยนั้นข่าวบ้านมันสันว่ามึงเป็นอย่างนั่นนั่นข่าวบ้าน
เป็นหยัง
จมอีหยังอีโลด
เออ
จมนู่นนี่นั่น
เออ อ้าว
มันว่าสิจมขาเมียหลวงมาสิคะ มาสิคะ
เออ
มาเลยค่ะ
เออ ๆ
มาเลยค่ะ อยากได้ใช่ไหมมาเอาเลยจ้ามาเอาคืนไปเลยจ้า
เออ
เป็นยังโอ้ย
<laughs>
อีนี่มึงจะเป็นบื้อที่สี่ตีโอ้ยศูนย์มัน
มื้อนี้ มื้อนี้ปลาเผาร้านเจ๊สมบ่มื้อนี้
ว่า โอ้ยสสิไปฮอดสิไปฮอดย่ำใดดอก
โอ้แป๊บเดียวร้อยกว่าโล
เหรอ
เราค่อยกลับก่อนอยู่แล้ว โอ้ เป็นไงหวังเรา อาบน้ำบ่นี่
เงือด
น้ำหลาย น้ำไหลดี
เงือดแล้วเนาะแบกได้สุยางอีหลีพอยอมรับอีหลีแข็งแรงอีหลี
เบิ่งเลาแบกยายดูก
ฮะ
ยายดูกแฮ่งหนักแต่เลายังแบก
เฮ้ยยายดูหนักก็อีตาย
<laughs> น้องแอนชิลี มาแล้วครับ บรรยากาศ อ่ะเดินทางกลับบ้านแพงนะครับมื้อนี้ กลับบ้านแพงนะครับกลับบ้านแพง เที่ยงเที่ยงก็น่าจะถึงนะครับเพราะว่าไม่ไม่ไกลมากนะร้อยกิโลครับ จะแวะไปร้อยเอ็ดนะครับไปเอาพารวย เอาพารวยแล้วก็ โอ้สิได้เดินทางกรุงเทพพี่น้องยี่สิบหกถึงวันวันที่สิบสองนะครับผม ยี่สิบหก ถึงวันที่สิบสองนะครับ
อีโรดก็เป็นบุญบายทะโลดมึงเป็นอย่างที่เป็นคนบุญบายจังสี่โลดโอ้ยอหย่างก็ได้เนาะมึงก็ได้
สิย่างลงแล้วมึงสิกิ่งลง
เออเออ
ขันกูบ่ขึ้นมุมนี่มึงก็บ่ขึ้นมุมนี่มึงจะมึงไม่อยากเคสใส่กูแห้งลายเอาไปขึ้นบักบีมมึงไปขึ้นไปหาอีโรซะบีม
ตีตามึงนอนหลังอ่ะนะมันว่างอีบ่น่ะ
เออ
กูละเงือดลาย มึงละเห็นกูขึ้นมึงก็ลงลงไม่อย่างฟังนี่มึงก็บ่ลงฟังพุ่น
สาม สาม ครอบครัวเนี่ยเขาสามคนนะครับ
กูละเงือดลาย
<laughs> เพิ่งอาบน้ำเสร็จ เจอกันบ้านแพง
อุ้ยดอกรัก
โอ้ย
ดอกรักรักได้บ่เนี่ย
ดอก ดอกรัก ไม่ใช่ดอกรักธรรมดานะ
รักธรรมดา
ดอกรักดวงมาลา โอ้โห มีคน อื้อหือ
ชีวิตปราโมท ชีชีวิตปราโมทชีวิต
ดีที่สุดแล้ว
ชีวิต
ดีที่สุดแล้ว
เดี๋ยว
บ่เฮ็ดลองเบิ่ง
ผมผมชื่ออะไร
ชื่อพี่กานต์ชัย
โอ้เออคันนี้
พี่กานต์ชัยที่รักเคารพอย่างยิ่ง
อันนี้นะ
มาต้องได้เวียก
เออ
มาบ่ได้เวียก
จัด
กลับไปอยู่บ้านเลย
เออ
อ๋อ
เออ
<laughs> อ่า
เห็นไหมนี่คือคำสั่งนะ
ครับผม
นี่คือคำสั่งนะ
ครับผม
พี่น้องครับ แต่รีบตน <laughs> เอาทำไปป๋า
เสบียงเสบียงเสบียงขึ้นพี่
อืม ทำไป
ต้องดูแล
ต้องดูแลเหรอเนาะ ไหนๆมันก็ไหนๆแล้ว ไหนๆมันก็ไหนๆแล้ว นี่คือบรรยากาศหลัง เตยล่ากลับบ้านแพง เตยลาเสร็จแล้วกลับบ้านแพงครับ Hello
สวัสดีคุณพ่อค่ะ ตอนเช้าอรุณสวัสดิ์
Good morning เจอกันบ้านแพง
โอเคครับพ่อ
เดินทางปลอดภัยขับรถดีๆ
โอเคค่ะสาธุค่ะ
ไปไป
ไปเจอกันค่ะ
จ้าจ้า
โอ้มันยังไม่ย่อย
เนี่ยคือได้โซมกันมาเนาะทางนั้นครับบรรยากาศเก็บเวทีครับ มาแล้วครับจอบเบิ่งโอ้ย โอ้ย
ถ้ากันอยู่ จะมาจังอีหยังหนูคนละ
ป๊า ดพู้นเงิน
เฮ็ดอีกเดี๋ยวจะคลิปเศร้านี่แล้วจะคลิป
เงินแหมซ่อนเงิน
ยี่สิบคลิปแล้วตั้งแต่หืนคืนขึ้นเนี่ยเฮ็ดได้คนจะได้พ่อเครื่องของเจ้า ให้ได้มื้อละสองคลิปก็บุญแล้ว
จะเอามาไล่ไม่ข่อยข่อยสิเท่าทายเลย เอามาไล่ไม่ข่อยข่อยเท่าทายเลย เอามาไล่ไม่เท่าทายเลยวะ
พี่มอนมาเร็วสิคะ
ยังไง
บอกถือต้องไปรีบเลยดิ
ไปรีบเลย
บ่เขาบ่โต้ตอบเลย
บ่โต้ตอบเลย แต่ว่าเอาเอามาไล่ไม้เท่าทายเลยก่อนไปอาหลานเลย เดี๋ยวก็อันเดินทางนะคือสิได้เมื่อก่อนอยู่หรอกเนาะ
โอ้ยน้ำมันบ่มีเนาะ
อืมเขาก็สิให้เติมตัวเนาะ
เออเติมเข้าไป
อ้าวแม่อสม
เอามาล่ำมาค่ะนี่
อ่า ตั้งแต่มีรถส่วนตัวไม่เหลียวแลรถบัสเลยเนาะ
เอาเขามี
จะขึ้นหรือเปล่านี่
เขามีคนดูแลอยู่
ใคร
เอ่อจ้างคุณลำไยมา
<laughs> ไม่ไม่ใช่ลำไยธรรมดานะ
จ้างสิ ใช่
ลำไยไหทองคำ
โอ้ยหายใหญ่ไหม
ดูแลให้อยู่ค่ะดูแลให้อยู่
ไห ไหใหญ่มากเลย
อสม
นี่ค่ะคนดูแล
แม่หนูเอาผลไม้มาฝากเจ้า
อิหยัง
ยังลูก
มันสุกแล้วล่ะมันแดงอยู่
แม่นยัง
บอกพี่
โอ้จ้าเอาไปปุ่นอะไรจะปุ่นอู้พอดี
<laughs>
เอา
จ้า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 บ่เป็นยัง
ไว้ใส่ เออ
โอ้เอาไว้ไว้ตรงไหนเพราะว่าพ่อจะเอาไปล้าง ชุดนี้จะซักไหม
อุ๊ย
โอเคเพราะว่าใส่ไปจักตัวแล้ว
ไว้ไว้ใต้โต๊ะนั่นก็ได้ลูกเออไปเลย
เป็นหยัง
บ่แม่นมันขับเด้
มันส้มบ่
ส้มเหม็น
อ้าวคือปากงามแท้เขาทาเวลาเวลาทาเลยนะมันงามเนาะเลยปากมัน
เพราะเราเป็นคนปากเล็กแล้วก็เราเป็นคนที่ปากจัดเราก็ต้อง
เล็ก ทามันกว้างๆอืม
ทาเล็บให้มันเกยปากตัวเอง แล้วเวลาพูดต้องได้พูดคำใหญ่เพราะว่า
ว่า สวัสดีค่ะจะพูดยังไง
สวัสดีค่ะ
โอ้พูดคำใหญ่สวัสดีค่ะ
แล้วเวลายิ้มเรามันมีเสน่ห์มากเลย เวลายิ้มมันมีเสน่ห์มาก
เออเหมือนฝรั่งเลย เหมือนไอ้
ใช่
จูเลียโรเบิร์ตเลย
ใช่ ถ้าเราทำปากเล็กเพราะว่าเราเป็นคนแบบว่าหน้าใหญ่แล้วทำปากเล็กมันจะเป็นหน้าแบบ
อืม เออ แต่วันนี้เราเจอกันนะ
อย่างเงี้ย
จุดนัดหมายจุดนัดหมาย
หน้าเวทีไง เพชรลำเพลิน
<laughs> จุดนัดหมาย จุดหมาย ป๊าด พี่น้องครับกำลังเก็บของ
อะไรพี่ นี่เป็นคนขับรถอ่ะ
คนขับรถ คนขับรถเหรอ
คนนี้แหละ
คนนี้เหรอ
<laughs>
<laughs> เออ
เดี๋ยวไปเคลียร์ผู้จัดการก่อน
เออ แต่จะขึ้นนอนแล้วผู้ข้า
นอนเลยอากาศเย็นๆเปิดหน้าต่างรถ
ดีใจเดะผู้ที่สิได้เมือบ้าน น้ำ
ก็ได้เมียก็ได้เมียซุคนตั่วเนาะ
คือบ่อาบน้ำ
บ่เขาบ่ไปอาบดอกแม่ใหญ่นั่นก็ไปยืนตั้งอยู่ท่ามีคนสิไปอาบน้ำบ่มีบ่นั่งโคลออยู่หั้นล่ะหม้องเขาเคยอาบ
อืม
ข้อยก็บ่เหลียวปานใดเอ้ยว่าอาบข้อยบ่เหลียว
อืม
ปานใดบ่คือซุมื้อ ลาบ่ครับ
พัก ข้อยแฮ่ง อั่น ยี่สิบหกถึงสิบสอง
ถ้าบ่อยาก อั่น กินข้าว อั่น ลงมาก็บ่มีหยังกิน
สิบ ไปกรุงเทพสิบแปดมื้อ
<coughs> เออ ไปแล้วไปแล้ว
ม่วนคักแหล้ว บ่มีฮอดหม้องอยู่แหล้ว
อืม ได้เงินดอก
เจ้าบ่มีแนวกินบ่มื้อนี้
บ่ บ่มีหยังเลยวะ บ่มีฮอดแนวเลียหำ น้ำก็เบิดแม่เพื่อนข้อยลงมาหากินน้ำแม่ใหญ่ป่วงเอาน้ำให้ข้อยแล้วข้อยมาถามเจ้าน้ำบ่มีกินแหม
อ่ะ พี่น้องครับ พ้อกันบ้านแพงกันแล้วกันครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง